ต่างชาติยังนับถือกับ 5 ตำนานมวยไทยที่ดีที่สุดตลอดกาล อันดับ 5 บัวขาว บัญชาเมฆ ชื่อที่ทั้งโลกต้องรู้จัก ต่อยเวทีไหนคนดูแห่ชมล้นสนาม และเป็นคนที่พามวยไทยไปโกอินเตอร์ ครองแชมป์K-1และอีกนับไม่ถ้วน จนทำให้บัวขาวโด่งดังไปทั่วโลก อันดับ 4 ยอดธง เสนานันท์ ตำนานนักชกสุดอันตราย มวยหนักและมีเทคนิคขั้นสูง ก่อนจะกลายเป็นครูมวย และเป็นผู้ปลุกปั้นแชมป์โลก 57 ราย ชื่อของเขาดังก้องโลก จนทำให้ต่างชาติยังต้องบินมาเรียนด้วย อันดับ 3 อภิเดช ศิษย์หิรัญ จอมเตะแห่งบางนกแขวก นักมวยสายโหดที่เตะได้หนักจนคู่ชกต้องยอม ช่วงยุค 60 ไม่มีใครไม่รู้จัก เป็นนักมวยไทยที่ขึ้นชื่อเรื่องลูกเตะที่หนักหน่วง จนทำให้ต่างชาติยังยอมรับ อันดับ 2 ดีเซลน้อย ช.ธนสุกาญจน์ เจ้าของฉายาขุนเข่าโทรเลข ขึ้นชกแบบเดินลุยไม่กลัวใคร หมัดเข่าศอกครบสูตร ใครเจอดีเซลน้อยต้องมีหวั่นทุกคน และเป็นตำนานที่ต่างชาติเคารพนับถือ อันดับ 1 สามารถ พยัคฆ์อรุณ ตำนานมวยไทยอีกคน ที่มีฝีมือระดับเทพครบเครื่องทั้งมวยไทยและมวยสากล เป็นถึงแชมป์โลกมวยสากลที่มาจากสายมวยไทยแท้ๆ เก่งทั้งเชิงมวยทั้งผลงานในประวัติศาสตร์ เป็นตำนานที่ต่างชาติยังต้องยกนิ้วให้